เที่ยงกับมีบักหลายๆอัน เอาอันใหญ่เที่ยง
โอ้โห กินตีนเด้อมื้อนี้
ตีนไก่เด้อ เป็นตีนอะไร
กินตีนน้องแป้งกับน้องอัน นีน่า
ม่วง กินได้ไหม จีนกินลายเนาะ
ไปได้ดำหน้าเมื่อยอยู่บ่น้องแป้ง
เมื่อย
เมื่อยสุดยอดเลยเนาะ
โคตรเมื่อยเลย
เจ็บหลังเจ็บเอวเนาะ
สุด
จักคนดำฮะ
ห้า
5-6 คนยังบ่แล้วแต่ เบิ่นไปอีกบ่
มืออื่นกับเจ้าลูกกา
เออบ่ได้ไป
ว่าสิไปไหนอีแม่
มือหยุดมือพักของเรียนไปหาเงินเนาะ
แม่
กุมตัวเอง หาเงินเติมบัตรหาเงินไปโรงเรียน พี่น้อง เพราะว่า ครอบครัวบ่ได้มีรายได้เด้ รายได้ของครอบครัวก็มีแต่เลี้ยงงัว ขายงัวก็บ่แม่นว่าสิขายคู่มื้อเนาะ ปี2ปี3ปีจังได้ขายเทื่อนึง ก็จุนเจือครอบครัวก็สิมีแต่มันต้นนั่นแหละเนาะ มันต้นหรือว่ามันสำปะหลังพี่น้องเอ้ย จุนเจือครอบครัวแบบ เป็น เงินใช้จ่ายในชีวิตประจำวันค่าเพื่อนค่าไฟค่ากินค่าอยู่ค่าไปโรงเรียนก็เจ้าสิหาช่วยเหลือกันได้กุมตัวเองคันสิบ่ได้หาก็สิมีแต่น้องชายล่าล่ะผู้น้อยอันนั้นยังน้อยอยู่ บ่ได้สนุกสุขสบายพอปานใดเด้อคนทางนี้ก็ได้พอๆกันกับคนทางพุ้นแหละ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือกัน ถ้ายางพาราใหญ่ก็สิไคแด่เนาะ แต่ว่าอันนี้
ยังน้อยอยู่
ยางพาราหากับปลูกยางพาราใหญ่ยังว่าพอได้เงินเป็นก้อนเป็นกำ ได้หั่นได้นี่น้ำหมู่น้ำคู่ได้ งัวก็เลี้ยงหลายก็บ่ได้เลี้ยงยาก เพราะว่าปล่อยบ่ได้เด้ อันนี้เฮาสิเฮ็ดหยังกินนี่
เสสวน
เสฉวน หรือว่าหม่าล่านั่นเอง เสฉวน หม่าล่าก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ยังบ่ทันได้กิน
<laughs> ยังเนาะยังบ่ทันได้กินเนาะ สิเจ้าล้างผักมาแล้วเนาะ
ล้างแล้ว
อ๋อก็เจ้าเฮ็ด อยู่พุ่นกับแนวนี้ได้อายอยู่พุ่นกับมีแต่เฮ็ด เด็กน้อยปั่นเด็กน้อยกินเด็กน้อยคนม้งเขานั้นเขามาเล่นก็กินเฮ็ดปั่นเขาให้เขาเฮ็ด กิน ส่วนหลายก็มีแต่อ้ายและเลี้ยง
มีดก็ได้
นี่ตกไปใส่เบ็ด
มีดบ่เข้าเวลาปาดระวังเลยมีดบ่เข้าน่ะกินมือละคนหลายคนเลย ปาดเวลาปาดบ่เข้าเวลาถึกมือเข้าดีขนาดเนี้ย
ผมกิ๊บ
พี่ทางนึงเขาทิ้งไว้อยู่ลุ่มผมไปเก็บขึ้นมาจากมันอยู่ใส่
น้องแป้งเรียนจบม.7 แล้ววางแผนสิไปไสต่อสิเฮ็ดหยังต่อ
ได้แล้วแหละจนสิแล้วเนาะ
ยังบ่ทันฮู้เลย
ยังบ่ทันรู้เลย
ยังบ่ทันคิดเลย เอาคือบ่ตัด
ถ้าเรียนต่อนี่มีโอกาสบ่ อ้ายอยากให้ตัดว่ะตามใจละตามจริงละมันกินง่าย
อยากตัดนี่เนาะ เฮ็ด
มันกินคัก โอ้
ผ้ามีผ้าบ่
บ่น้องแป้งอัน
ใส่นี่ต้มปลา
ตามหลักแล้ว พ่ออยากให้เรียนอยู่บ่ล่ะ
น้ำซุปใส่
ให้เรียนต่อ
อยากให้เรียนแต่บ่มีทุนเรียน
บ่มีเงินเนาะ
โอ้ยสบายวนไปเนาะ
บ่มีทุนเนาะ คันบ่ได้เรียนต่อนี่สิไปไส
น่าจะไปไทย
ไปไทยเนาะไปหาเงินหาเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยเนาะ
แม่น
ก็ดีคือกันได้อ้ายสนับสนุนผมอย่าหาว่าอัน
บอกก็กินแล้วแหละ
อย่าหาว่าเพิ่นนั่นตัดอนาคตน้องเด้อพี่น้องอยากให้มาเห็นเอง
อันนี้แม่นอาหารว่างซื่อ
อยากให้มาเบิ่งกับตาเนาะอยากให้มาเห็นเองเรียนจบม.7 นี่ถือว่าสุดยอดแล้วแหละ
ๆห้ามคนเขากินแล้วแหละ
มันเศรษฐกิจบ้านเพิ่นมันบ่คืออันบ่อนอื่น
แม่นเนาะแกงหน่อย
ถ้ามันเรียนแล้วได้ดีกว่าคนก็อยากให้เรียนหั้นแหละแต่ส่วนหลายก็ มันคือว่าแหละเศรษฐกิจบ่ค่อยดีแล้วก็การเงินมันบ่กุ้มกินพี่น้องเอ้ยหลายๆคนก็ตัดสินใจออกจากโรงเรียน ไปหาเงินหางาน ถ้ามีหัวคิดก็ไปหาเก็บเงินมา สร้างเนื้อสร้างตัวอยู่บ้านเนาะบ่ได้เห็นเจ้าดอก
ทีแล้วลืมเบิ่ง
สัมภาษณ์น้องแป้งอยู่
แป๊ก ไปใส่ละ
แป้งใด
แจรถนะ
แป้งน้อยแป้งใหญ่
เมื่อจะได้กินข้าวก็จะเมื่อ
แป้งเนี่ยหึ
เต้เขาเข้าเลย
ที่ไปใส่กินเขาเลยเดี๋ยวนี้
เออเมื่อเข้าส้วมแป๊บนึง
เมื่อจับไก่นี่เด้อ
เออไปเบิ่งใกล้เลย
สายเสือกมันมัดอยู่อันนั้นหั่นแหละเสาหั่นล่ะ
เดี๋ยวสิไปเบิ่ง
เสาข้างต้นมะกะทันนั่นน่ะพูน แคมคลองนั่นน่ะ
เอาย่างเอาเมื่อนำไหม
เนาะ
ย่านแต่เอาผัวหั่นละก่อน <laughs>
นะ ว่าบ่ได้เด้อ
อย่าฟ้าวเอาว่าใช้ชีวิตวัยรุ่นให้มันคุ้มก่อนจะเอาระวังมือเด้ ใจเย็นๆอายุหาก็17 18ปี25 26ปีจังเอาผัวหั่น คันเอาแล้วเขาพาไปสบายก็เอาโลด คันเอาแล้วเขาพาห้างพามีน่ะ คันเอาแล้วไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือเก่านี่จะไปหาเฮ็ด เสียดายช่วงวัยรุ่น
น้องแปงซีเอาพวกคนไทยไปแล้วเนาะน้องแปงเนาะ
เอาน้องนีน่าเด้ เรียนจบแล้วสิไปไสต่อวางแผนไว้อยู่บ่ ยังบ่ฮู้เลย บ่ฮู้อนาคตเลย ก็เดี๋ยวว่าเรียนจบแล้วเอาผัวบ่แม่นเนาะ
บ่
พ่อแม่บ่ทันได้เอาง่ายหรอกเนาะ ใจเย็นๆยังน้อยอยู่ยังเด็ก เอาตัวเองให้รอดก่อน
เฮ็ดหยัง
หลายคู่เลยเด้เอาผัวก่อนเอาผัวกับป้ากันก็หลายเลยเด้ น้องๆอยู่ไสยบุรีก็ถามหาแล้วเมื่อใดสิกลับเมื่อใดสิกลับอยู่ อยากมาลิ้นนำ คิดฮอดว่าซั่นน้องมั่นเจียว น้องมั่น น้องมั่นแชตมาว่าคิดว่ากลับมาแล้วสิอั่นไปลิ้นนำว่ะ
นี่ก่อน
ฟันรถฟันไปรถ
มี อะไร อย่าเตะเด้อนี่นะโหนเด้อ นำโหนเด้อ
อะไร ค่ะ ไปเอา
ดีแท้ล่ะอยากได้โต๊ะของอีแม่มานั่งกินแต่ว่ามันมีแต่เครื่องแต่ของ
คุณล่ะ คนกินมาช่วยค่ะล่ะ
มันผัดไฟบ่มีโคมไฟเฮาซากแบตนี่แหม ซากแบตโคมไฟไป ตั้งไว้ย้อน
ผ้านี้เนาะ
ไอ้เฮ็ดอยู่บ่ในก็ผ้านั่นแหละไอ้ตัดคอแล้วก็ผ่าตีนพร้อม
มันจึงกินสบาย
แม่น กินสบายนี่นะแห้นตีนอยู่
อู้
ใส่รถ สิล้างอีอยู่แช่น้ำเกลือ
ต้องผ่านน่ะ
ถ้ามันยุ่งยากก็บ่เฮ็ดดอกแป้งมันสิถึกมือเด้อ
เอามีดมาผ่าคือกัน
เอาความปลอดภัยไว้ก่อนมื้อไหนก็เมื่อป้าแล้วนี่
จะบอกมื้ออื่นเมื่อบ่
อืม มื้อเมื่อแล้ว
เมียกับแม่เฮาเอง
11โมงไอ้เมื่อ ออกจากนี่ ดนๆมาเทื่อหนึ่งพุ่นละปีหน้าพุ่นละจั่งสิลงมาตั้งใจจะมาลิ้นน่ะบุญธาตุเดือน3ห้อย3ค่ำนำแด่แหละแต่ผู้ดีมาก่อนกำหนดละปีหน้าจะมาใหม่ ปีหน้ามานี่ก็สิเห็นอยู่บ่เนาะ
เห็นแต่เช้านี้นะ
เห็น
เออน้องแป้งน่าจะบ่ได้เห็นละน้องแป้งน่าจะได้ไปทำงานแล้ว
เราเรียนอยู่
น่าจะไปไทยละ
เซยวน
อือหือ เต็มมันน่ะ
ลุงกับมัมมี่นะ เด็ก ลีลาเพิ่นได้ ซื้อของมาฝากหน่อยเด้อ
มีแต่แนวนั้นล่ะสั่งเขาแม่ไผสิมาหยังเพิ่นซื้อสั่งหั้นสั่งนี่ดอก
ข้อยก็สั่งเด้
เออ
อีแม่เราให้เราสิเมือเวียงค่อยสั่ง
กลับไปส่ง อ้ายส่งน้องส่งไปเพิ่นก็ขอเงินแล้วล่ะ <laughs> วงแหวน คนดีๆว่าเฮ็ด ลิ้นแนวบ่เป็นแล้วเสียคนหมด
บ่ได้แกงเด้อเนาะแกงให้แม่
นอนไปบอก
คือบ่ชวนน้องตั๊กแตนมาเล่นนำเด้
ส่วนละเสร็จแล้ว
เพิ่นว่าแนวใด
ยังบ่โตโทรศัพท์อยู่เฮือนบ่มาดอก
เออ แคตตี้เด้ อาลีเด้คือบ่โทรแชตมา
บ่ได้แซ่
แม่ก็ใส่นะลูกโอ้มันพูดเถอะว่า
แชตมาเล่นนำแล้วมาเล่นนำกินนำกัน
บ่ขี้เดียดแต่เล็บบ่ยาวปานนี้
ขี้เดียดบ่ได้ขี้เดียดรังเกียจซื่อๆ
แรงมาก
บ่ได้ขี้เดียดดอกรังเกียจซื่อๆเด้
กะย่าเคลียร์ละกินเสส่วนอิ่มจึงเหมือ
<laughs>
มันยาวเองได้เฮาบ่ได้ตั้งใจได้
นี่อันนี้พอไป
ตั้งจุ้ง
ใส่ส่วนเอามา
ทางซ้ายอะ มันหอม
ได้แล้วบ่ป้าหั่น
จะนอนอันเสื้อหม้อนั่นแล้วคือหม้อใหญ่ข้างอ่ะ
บ่ตรงนี้ไกลกัน
โอ้ย
ระวังเด้อมันฮ้อนเด้อ
บ่ได้ฮ้อน จับจะบี
เอามาหยังอันนี้
ต้มปลา
ต้มปลาข้อใหญ่
เออ
โอ้โห ต้มปลาข้อใหญ่พี่น้อง
ใจจองเลย
อือหือ
จอง
โอ้โหเป็นตาแซ่บมากเลย
นี่เอาจองนี่
อือหือ
นี่เอาขึ้นเอาลงอะไรมันก็จะสุกเปื่อย
มันเปื่อยเนาะ อือหือซีมมึงดู
เสียใจเด้ ก่อนอันนี้เสีย
อือหือแซ่บแซ่บตักได้ไหมแม่ตักกินเลยแหละ
แม่จะเข้าโรงเรียนแล้วคนว่าค่ะแล้วเราบอกว่าเอาจะสิอยู่รถดิวะ เออก็ มันก็มีแล้วเนาะคันไปแล้วมันก็ต้องได้โดน เขาบอกว่ารีบบุญน้ำพริกจึงมาเด้อเขาว่า
ไปที่ค่ะ
ในนี่นี่ผู้ใดใส่ตีกูหมู่นี่ผู้แล้วเนาะ ผู้นั้นแล้วเนาะผู้ไก่อยู่ไก่ไก่ผู้แล้วเนาะ ใส่ปาร์ตี้
ซื้อบ่ได้เป็น คือน้องแป้งเนาะ LD มา LCG ซะด้วย
L5G 4G บ่ทันแล้วบ่ทันกินแล้วต้อง 5G กูมื้อนี้น่ะ บ่เคยเห็นจักเทื่อว่ะไอ้บ่เคยเห็นสิเจ้าเต้นจักเทื่อ
อันนี้แม่วะ
ให้บ้านที่จริงใจ
แม่ทะเล
มันขีบท่านนี่ไปใส่ละ
โอ้เพิ่นหนาวเด้อเนาะไปนั่งฟิงไฟฮะ
แม่นแล้ว
มาก็ได้ อีต้นมัน
มาจ้ามาจ้าพี่น้อง เสส่วน เสใจ นี่ <laughs> ผู้สาวอันนี้ผัดปวดตด
แต่ว่าน้ำหมา ข่าวแล้วกอง เขาฆ่าคน
เดี๋ยว
เราก็ต้องพูดสู้ไป
ยกออกก่อน อย่ามันไหม้
เรียกตีนไก่เรื่องอันนี้เนาะ
โอเค อยากเบิ่งบ่ มาเบิ่ง สูตรเอื้อย คือส่วนสูตรเอื้อยเฮ็ด กินแล้วบ่เข้าห้องน้ำก็ให้
จังขิงจังหัวเพชรเนาะ
ก่อนที่ตำอันนี้ใส่นะมันจังสิหอมความจริงใส่ข่านำได้แต่ว่าเอื้อยบ่มีข่าก็เลย <laughs> ใส่แต่ขิงกับหัวสิไคร้ เกี่ยวให้คนนำเฮือน ขั้นดังนั่นแหละ มื้อนี้เราต้มเด้อตีนไก่นะ แล้วก็ตัดเล็บพร้อมเนาะปกติ
เสริมสวยให้วะ
พี่น้องมัก เสริมสวยมื้อนี้ปกติพี่น้องมักทวงว่าบ่เสริมสวยให้มันเนาะ มื้อนี้เสริมสวยแล้วเด้อ สาวแปงกับ สาวนีนาเสริมสวยให้มื้อนี้ ใส่ขนอ มักนัวหลายใส่หลายมักเค็มใส่เค็ม บ่แม่น ตามสูตรเนาะ
เค็มไม่ถูกใจน้องนี่น่าได้เค็ม
อันนี้มัน ตามใจเด้อพี่น้องบ่มีการกะการตวงเลย ก็เอาน้ำมาใส่บัดนี้ หอมกรุบๆแล้ว นี่ซี่เป็นตาแสบขนาด บ่มีฝ้าเด้เนาะ ฝ้าหม้อน่ะแม่ดวงบ่มีฝ้าหม้อเด้
มีกอง ยอมยอม
เอาตัวเป็นไม้นี่แหละมันจังฮวนดี
ไม่อีบอบ่
บ่ฮู้คือกัน เจ้าเฮ็ดแนวนั้นเฮามืด
โอ้ กินมือแล้ว ให้แน่แต่กันบ่หับแอด กันบ่หับแอด บ่เห็นหับเฟซจ้ะเห็นอยู่ของอีแม่
โอเคได้กินแน่นอนบาดนี้ บ่กินมื้อนี้สิกินมื้อใด ผดแล้วพี่น้อง พี่น้องปลองปลาย เมื่อสุผู้สุคนมากินเสส่วนยามค่ำคืน นี่ โอ้โหเส้นก็ใส่หมดเลยลืมบอกน้องๆเนาะ ปัดติโท เสส่วนหม้อใหญ่ของแท้ละนี่ ใส่ลงไป ใส่เส้นกับเต้าหู้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่เลย แล้วก็จังตามด้วยผักเนาะรอให้เส้นมันสุกก่อนหน่อยนึงแล้วจังตามด้วยผัก แล้วก็ซีมรส ยกเสิร์ฟเนาะ รอท่าให้มันฝุดอีกก่อนพี่น้อง มาทางพี่มาไหน
มันก็ยังละแค่นี้แหละ
กับฟืนมันคักได้ค่ะ แรงลงพูดบ่กินข้าวนี่ <laughs> รอท่ากินเสส่วน
แบบสั้นแค่ห้าม
กินทางหมู่บ้านติ โดนเราบ่ได้กินกินหลายๆอยู่ดอก จัดไปจ้าพี่น้องคิดฮอดสาวมงเด้เวลาเฮ็ดแบบนี้ สาวมงถ้ามีสาวมงนี่กินหมดเลยนี่ <laughs> สาวมงกินแซ่บ อุ๊ยเสียดาย ผัก มื้อนี้นอเซ็งกะแซ่บมาได้พี่น้อง มื้อได้เอ่ยฟาร์มสิเมื่ออยากไปเฮือนเอ่ยฟาร์มแล้วเพิ่นได้
น้ำน้อยเท่าน่ะ
<laughs> พอดีเนาะเพราะว่า เราเน้นของกินเราบ่ได้ ซดน้ำแกง
เข้าไปไหนบ่ ไปตู้เดียววะ
เออเอาแบบนั้นบ่ แบบนั้นก็โอเคอยู่เด้
กินอยู่นี่แหละไม่ต้องโยไปมันไกลหรอก
คนละถ้วยละถ้วยแล้วก็โจมให้ไปไปมันล่ะ ไปกินอยู่ในบ้านพุ่น
เอาหม้อนี่ ตักตีนไก่ให้แม่ดวง
โอ้โหเป็นตาแซ่บขนาดเลย
เราเอาแต่กินหั่น
เด็
มาท่านเด้
แจ่วปลาได้กินเด้ บอยนอกพุ่นก็มาข้ามพุ่น
ว่าสิไปเอาสัตว์สู้ชีวิตเจ้ามาอยู่นี่บ่สัตว์บ่มี
อะเด็
บ่ท่า
คนรักเลยว่าละ
ตาอีต้น
มันไผลัก
สัตว์สู้ชีวิตมีคนเอา
ลักฮอดสัตว์
แม่ดวงเรามักกิน
มันเย็นก้นเย็นก้อยฮะเนาะ สิได้ป่นปลา
เจ้า
โอ้เจียวปลาเพิ่นกินกับผักกะเดาหอมป้อม
เอาสิไปเอาเกอะ เจ้าไปไว้นะ
ซี่
บ่เปิดแฟลชน่ะ อืม
ไปเอาไม้ทุย
แม่นผู้ใดเนาะมา
น้องอาลีมาแล้ว
มาเด้อ
กำลังกินโอ้มาได้จังหวะพอดีเลย <coughs> กำลังตัก ใส่ของค่อยตัวนี้แต่ โอเคของค่อยตัวนี้
ยืนกินเด้อมื้อนี้ ซื้อปียืนเด้อมื้อนี้น่ะ
ขึ้นมานั่งเทิงพี่เด้
เดี๋ยวจะเห็นหุ้นอ่ะ
ข้อบวงได้น้องกูด
ส้นตีน
โอ้ <laughs> ดีๆแม่ไอโล
<laughs> เจ้าไปตะแคกเจ้าไปอยาก
ตีนใกล้ไปเอายา
แต่ เขาว่าเจ้าไปลักกินนั่นต่ำคนเดียวอยู่แคมของอยู่
เอายา
แม่นบ่
<laughs>
ไปทางเลย
ลักนมผู้สาวบ่จัก
ประหยัดเงินไว้
ประหยัดเงินไว้บุญติจังไปเต้นหน้าเวทีเดี๋ยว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 
ช่วงนี้ยังดุมๆดอนๆอยู่
อยากเห็นไอโลเต้นเด้สิเป็นจังได
ได้เต็ม
เต็มแบบไหนอะโลเต็มลองซ่อนมึงดูลองแปลงลองซ่อนมึงดู
อ๋อน้อง น้องอาลีได้ถ้วยใหญ่กว่าหมู่เนาะมานำหลัง
บ่ได้ต้องได้ไปหยาดตีนน้ำน้องอาลีแล้ว
ได้กินถ้วยใหญ่ <laughs>
ไป ซุ้มพ้นต้นมัน
ว่าสิไปแล้วก็ว่าจะยกไปหาเจ้าพุ่นนี่ ยกไปพุ่นก็คักแหละ งาไปญาติเอาถ้วยเข้ามา
อยากกินเห็ด
อยากกินเฮ็ด <laughs> ตอนใดคักๆตอนใดแซ่บๆมากินก่อนนะจะได้ ถึกหลักได้
อ๋อต่ำก็ได้เนาะเส้นอันนี้เนาะ
ได้
ซื้อมาตำปะเฮา
ได้แหละบางคนเขาเอามาตำตำกิน
ในขณะนี้น้อง
เป็นดำๆ
นีน่ากำลังสิตักใส่ปากอ่ะ
คือมันค่ายผมว่า
แซ่บอยู่บ่
แซ่บมาเด้อกินเสสวน
แซ่บเนาะ โอเคกินเสส่วนยามแรงตัดภาพมาทางพีดูเป็นเดี๋ยวได้ กำลังสวบคนนี้บ่มีบ่วงเลย <laughs> คนนี้บ่มีบ่วงเลยบ่วงทิม
บ่ใส่บ่วง
<laughs> มีแต่เพิ่นทิมแล้วเพิ่นบ่อยากใส่ นี่
มีสงกรานต์
โอเค มา
แซ่บ
แซ่บเนาะ บ่แซ่บแท้เทื่อน้ำบ่เฮ็ดให้กินได้
แซ่บบ่แซ่บ
นี่เด้
ไปก่อนแล้ว
น้องอาลีเนาะบ่แม่นเนาะแม่นบ่
น้องอาลี
อาลี เบิ่งดูหั่นจักคำเบิ่งดู
อาลีจะเป็นคนมงละชื่อมงอาลี
โอเคแซ่บ
แซ่บ
น้องตักแตนบ่มาเนาะมื้อนี้ มื้อวานนี้เว้ายอกเพิ่นตักแตนฮ้องเพลงม่วนได้
หัวแถวว่าเจ้า
หัวจนเจ็บคอ คนละถ้วย เอ้าอย่าหยาดของเอื้อยแม่ <laughs> เป็นจั่งใด บ่าวเพิ่นแซ่บอยู่บ่
แซ่บ
แซ่บเนาะ <coughs> ถอดห้อยติแบบใดถอดห้อย
จักน้ำเพิ่นเลย
ถอดทั้งเปลือกหรือว่าเอาในออกมาแล้วซุปแป้งทอด
ไหวคนเฮ็ด
อ๋อ
ฮู้คำ
พัดห้อยอะนะ
อ๋อ
อ๋อผั
พัด
ดหรือว่าถอด
จัก
บ่ฮู้เลยเพิ่นบอกว่าถอดห้อย
หมูทำเฮ็ดบ่
ครับเพิ่นเฮ็ด
อยากซิมเบิ่งเด้เนาะอันเมนูถอดห้อยนี่ น่าจะเอามาซุปแป้งทอดบ่
พัดใส่น้ำมันห้อย
บ่แล้ว มันอันเปลือกมันนี่แล้วก็ทอดเลย
ถอดแท้ๆใส่น้ำมัน ใส่น้ำมันแท้ๆเลย ไปเบิ่งอยู่บ่
มีนาเห็น
เนี่ยนี่นะเห็น แต่ถามเฮ็ดยังทอดหอยแต่
ถุงแบบ
คือบ่บอกว่าเฮ็ดปั้นเอื้อยซิมได้เด้อสิโอถอดเด้ ทอดห้อยนะ ฮักเคยเห็นอยู่อันห้อย ห้อยกี่บ่ห้อยกับกี่อันนั้นนะเขาเคยทอดอยู่นะเขาสุปแป้งทอด แต่ว่าห้อยแบบ ห้อยจูบนี้ยังบ่เคยเห็นจักเทื่อ
ให้เพิ่นทอดให้แดงเนาะห้อยสลี
หอยแดง
ห้อยแดงโอ้
ต้มซะก่อนเหรอวะ
ต้มสักก่อน
น่าจะเอาในมาทอดติ
ต้มแล้วจิ้มหัว จิ้มหัว
มันสุกเลยเด้ค่ะ
แม่นแล้วทึกแล้วเฮ็ดได้เนาะ บ่ผิด เมนูนี้ถูกต้องบ่แม่นติ
พิษท้อง
โอเคแซ่บอยู่บ่น้องแป้ง
แซ่บ
น้องอาลีเด้แซ่บบ่
แซ่บ
โอ้โหเบิ่งถ้วยก็ฮู้เนาะ
กินหมด กินลายน้องอาลี่ดิ
น้องนีน่าเด้แซ่บบ่
แซ่บ
โอเคเดี๋ยวมื้อไหนก็สิได้เมื่อป้าแล้วมื้อนี้เดี๋ยวสิพาไป เลี้ยงส่งก่อน น้องๆมาเล่นนำ มากินเสสวนนำพี่น้องนี่ ล้างได้ สิเจ้าน่ะ
ไอโลเด้
เออ กิน คันกินแล้วล้างก็เป็นตาจะเฮ็ดให้กินอยู่วะไอ้ก็ได้ อยากซื้อให้กินอยู่หั่นดอก
ปีหน้าคงจังมา
ปีหน้าเจอกันไหม เจอกันปีละเทื่อเอา
มาบ่ได้ปีหน้างามกว่านี้ก็มีเด้อ
น้องอาลีเฮ็ดห้องไหนละ
ม.6
ม.6 ห้องเดียวกันเนาะ คือสิยังเห็นอยู่ดอกเนาะปีหน้าเนาะ บ่ทันได้ผัวแล้ววะ <laughs> ไปเอาซะ โอ้โห <laughs>
ทำนี้ก็เอาแล้วเนาะ
ยังพออยากได้เวิร์ดคนอยากเอาอะนี่แม่